วันนี้มีไอเทมสำหรับสายช่างมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เป็นกล่องเก็บเครื่องมือในชุด TSTAK ของ DEWALT กล่องเก็บเครื่องมือของ DEWALT มี สอง ชุดนะครับ ก็คือตัว Tough System กับ TSTAK ตัว Tough System นะครับจะเป็นกล่องเครื่องมือที่เหมาะกับสายช่างที่จะต้องทำงานอยู่กับหน้างานที่ค่อนข้างสมบุกสมบันหน่อย ส่วนตัว TSTAK มีความแข็งแรงเหมือนกัน เพียงแต่ว่าอาจจะเหมาะกับการใช้งานทั่วไปมากกว่านะครับเหมาะกับหน้างานหรือไซต์งานที่ไม่ได้สมบุกสมบันมากนัก สิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง TSTAK กับ Tough System เนี่ยเป็นเรื่องของวัสดุนะครับกับคุณสมบัติในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น ตัวกล่องเครื่องมือในชุด TSTAK นะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นโพลีโพรพิลีน มีคุณสมบัติในการกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ระดับ ไอ พี ห้าสี่ ส่วนตัว Tough System นะครับวัสดุที่ใช้จะเป็นวัสดุที่มีการเสริมแรงนะครับมีความแข็งแรงเหนือกว่า TSTAK และมีคุณสมบัติในการกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ระดับ ไอ พี หกห้า กล่องเครื่องมือในชุด TSTAK ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ผมมีอยู่ สี่ รุ่น นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับของกล่องเครื่องมือในชุด TSTAK จริงๆเขาจะมีรุ่นอื่นแบบอื่นอีกนะครับซึ่งถ้าเรามีหลายรุ่นนะครับเรามีหลายใบเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาวางซ้อนกันได้นะครับเพื่อความสะดวกในการจัดเก็บหรือว่าเพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้ายเวลาที่เราจะต้องนำเครื่องมือไปใช้นอกสถานที่ ด้านบนของตัวกล่องนะครับกล่องเครื่องมือทุกใบจะมีตัวล็อกแบบนี้อยู่ตัวล็อกสีเหลืองนะครับอยู่ทั้งสองด้านของตัวกล่อง ตัวล็อกตัวนี้เอาไว้สำหรับ ล็อกกล่องที่จะมาวางซ้อนอยู่ด้านบนแบบนี้ เมื่อล็อกเข้ากันแล้วก็สามารถที่จะหิ้วหรือว่าเคลื่อนย้ายนะครับหรือว่ายกไปได้แบบนี้เลยถ้าเป็นการวางซ้อนกัน สองถึงสาม กล่องก็ยังพอที่จะยกไหวอยู่แต่ถ้าเป็นการวางซ้อนกัน สามถึงห้า ชั้นนะครับการวางซ้อนกล่องเครื่องมือบน Mobile Storage นะครับจะมีความสะดวกกว่าถ้ามีตัว Mobile Storage เป็นฐานอยู่ด้านล่างก็สามารถที่จะวางซ้อนกล่องเครื่องมือได้หลายชั้นแบบนี้โดยที่ยังสามารถเคลื่อนย้ายนะครับได้สะดวกเหมือนเดิมเพราะว่าสามารถที่จะเข็นหรือลากได้รวมถึงเขาออกแบบมาให้สามารถที่จะหยิบใช้เครื่องมือในกล่องเครื่องมือได้โดยที่ไม่ต้องถอดแยกนะครับกล่องเครื่องมือแต่ละชั้นออกจากกันอย่างเช่นนะครับถ้าจะหยิบเครื่องมือที่อยู่ในกล่องด้านบน ก็สามารถที่จะเปิดได้เลยแบบนี้ หรือว่าถ้าจะหยิบหรือเก็บเครื่องมือนะครับในช่องลิ้นชักก็สามารถที่จะเปิดได้เลย เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานของกล่องแต่ละรุ่นกันผมเริ่มจากตัว Mobile Storage ก่อนเลยผมรู้สึกว่า Mobile Storage เป็นตัวเริ่มต้นที่น่าจะมีไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อาจจะยังมีเครื่องมือไม่มากนะครับก็สามารถที่จะเก็บเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์รวมกันไว้ในกล่องเดียวได้เลยก็สะดวกดีนะครับหรือว่าถ้าใครที่คิดว่าต่อไปจะต่อยอดนะครับมีกล่องเครื่องมือในชุด TSTAK เพิ่ม การที่มี Mobile Storage นะครับเป็นพื้นฐานไว้แบบนี้ก็สามารถที่จะนำกล่องเครื่องมือที่จะซื้อเพิ่มภายหลังนะครับมาวางซ้อนนะครับกับตัว Mobile Storage นะครับเพื่อความสะดวกในการเก็บหรือว่าเพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้ายก็ตาม เพราะอย่างที่เห็นตัว Mobile Storage นะครับเขามีล้อมาให้ ตัวนี้เป็นล้อขนาด เจ็ด นิ้วนะครับที่มีโครงสร้างที่มีความแข็งแรงอยู่พอสมควรนะครับ แกนด้านหลังมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ มีมือจับมาให้นะครับ เอาไว้สำหรับลากหรือเข็น ถ้าเป็นการใช้งานกล่อง Mobile Storage นะครับ ตัวเดียวกล่องเดียวแบบนี้ ก็สามารถที่จะลากหรือเข็นได้เลยแบบนี้ แต่ถ้ามีการวางซ้อนนะครับ ตัวกล่องเครื่องมือเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะ ยืดตัวมือจับขึ้นแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งตัวด้ามตัวนี้นะครับ ตัวแกนของด้ามจับเนี่ยเป็นอลูมิเนียม รูปแบบดีไซน์ของตัวกล่องนะครับ กล่องเครื่องมือในชุด TSTAK ก็จะเป็นรูปทรงเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเหลี่ยมสันที่เห็นบนตัวกล่องไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงาม แต่ยังเป็นเรื่องของความแข็งแรงของตัวกล่องด้วยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่รอบๆตัวกล่องนะครับ อย่างตัวล็อกด้านหน้าที่เป็นโลหะตัวนี้นะครับ ตัวโลหะค่อนข้างหนานะครับ ดูแข็งแรงมาก และเป็นโลหะที่ไม่เป็นสนิม ตัวล็อกด้านบนตรงนี้นะครับ ที่เอาไว้ล็อกกล่องที่มาวางซ้อนด้านบน ตัวแกนก็จะเป็นโลหะ นะครับ และตัวบานพับด้านหลังนะครับ แกนของบานพับก็เป็นโลหะอีกเหมือนกัน กล่องรุ่นไหนที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นก็จะมีสติกเกอร์บอกไว้นะครับ ไอ พี สี่ห้า ซึ่งเป็นมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นของกล่องเครื่องมือในชุด TSTAK ตรงนี้ก็จะมีบอกไว้จุดหนึ่งนะครับว่าเป็น water seal ตรงนี้เป็น name plate นะครับ เขาจะมีตัว name plate เปล่ามาให้นะครับ เราสามารถเขียนและเปลี่ยนได้นะครับ อาจจะเป็นชื่อเป็นรหัสนะครับ เป็นรายการเครื่องมือที่ใส่ไว้ในกล่องนี้ ด้านหน้าตรงนี้เอาไว้คล้องไม้กุญแจนะครับ สามารถที่จะเอาไม้กุญแจมาคล้องแล้วล็อกได้ ตัวกล่องด้านในเวลาเราเปิดฝาออกมานะครับ จะเห็นว่า โครงสร้างของฝากล่องเนี่ยด้านในนะครับ จะมีโครงสร้างแบบนี้ ซึ่งโครงสร้างแบบที่เห็นนี้นะครับทำให้ฝากล่องเนี่ยมีความแข็งแรงมาก ด้านในกล่องนะครับก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆเลย แต่ก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของ ถาดใส่ของตรงนี้มาให้นะครับ มีมือจับมาให้นะครับ สามารถยกออกมาใช้งานนอกกล่องได้ พื้นที่ของกล่องด้านในนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ด้านใต้ของฝากล่องนะครับ จะเห็นว่ามีช่องเล็กๆ เอาไว้ติดอุปกรณ์อะไรบางอย่าง ซึ่งอุปกรณ์ที่ ใช้ติดตั้งตรงนี้นะครับ จะเรียกว่า To Connect เป็นแท็กเอาไว้ติดตามตำแหน่งนะครับของตัวกล่องเครื่องมือ สำหรับไซต์งานที่มีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ อาจจะ เอาไว้ติดตามตัวกล่องเครื่องมือว่าตอนนี้กล่องเครื่องมือถูกใช้งานอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ตรงไหนของไซต์งาน ถัดมาครับตัวนี้ตัว Shallow Box ตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น มีสติกเกอร์ ไอ พี ห้าสี่ ติดอยู่ตรงนี้นะครับ และที่ด้านหน้าตรงนี้ เขียนไว้ว่า Water Seal มือจับของกล่องเครื่องมือรุ่นนี้จะมีอยู่สองจุดด้านบนตรงนี้ นะครับ เอาไว้ถือแบบนี้ มือจับอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้ เอาไว้ถือแบบกระเป๋าแบบนี้ ด้านในของกล่องเครื่องมือตัวนี้เปิดออกมานะครับ ส่วนของฝาด้านในนะครับก็จะเห็นว่าโครงสร้างของตัวฝานะครับก็จะเป็นโครงสร้างที่ทำให้ตัวฝามีความแข็งแรงและกล่องรุ่นนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จะมีตำแหน่งเอาไว้ใส่อุปกรณ์ที่เรียกว่าตัว Tool Connect ส่วนของพื้นที่นะครับในการวางเครื่องมือกล่องตัวนี้จะมีโฟมมาให้ด้วยนะครับเป็นโฟมกันกระแทกแบบนี้ ตัวโฟมยังไม่ได้เจาะมาให้นะครับขอให้เรามาเจาะเองขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้กล่องตัวนี้เก็บเครื่องมือตัวไหนนะครับเอาเครื่องมือมาวางและเจาะให้เข้ารูปกับตัวเครื่องมือที่เราจะเก็บไว้ในกล่องนี้ได้เลยตัวโฟมจะมีอยู่สองชั้น โฟมส่วนบนเป็นโฟมที่เอาไว้ให้เราเจาะนะครับเพื่อที่จะวางเครื่องมือ และตัวโฟมชิ้นล่างนะครับเป็นโฟมที่รองพื้นสำหรับการกระแทก ถ้าถอดโฟมออกทั้งหมดนะครับก็จะเป็นกล่องโล่งๆแบบนี้โฟมตัวนี้นะครับโฟมทั้งสองส่วนนี้ สามารถซื้อเพิ่มได้สามารถซื้อแยกได้นะครับในกรณีที่บางครั้งเราอาจจะเปลี่ยนตัวเครื่องมือที่จะเอามาเก็บในกล่องนี้นะครับ บางทีตัวโฟมที่เราเจาะช่องไว้เนี่ยอาจจะไม่พอดีกับเครื่องมือตัวใหม่ที่เราจะเอามาเก็บไว้ในกล่องนี้เราก็สามารถที่จะซื้อตัวชิ้นโฟมเนี่ยแยกต่างหากได้ ตัวนี้กล่องเครื่องมือที่เป็นลิ้นชักสองชั้นกล่องรุ่นนี้ไม่มีคุณสมบัติในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นนะครับถ้านำไปใช้งานนอกสถานที่ก็ต้องระวังด้วยในเรื่องของน้ำหรือฝุ่นที่อาจจะเข้าไปภายในตัวลิ้นชักได้ ตัวลิ้นชักนะครับจะเป็นสองชั้นแบบนี้เวลาเปิดให้ล้วงมือเข้าไปแล้วดึงล็อกนะครับเข้าหาตัวเลื่อนเปิดแบบนี้ เวลาปิดก็แค่เลื่อนเข้าไปดันให้เข้าล็อกแบบนี้ ตัวลิ้นชักไม่ใหญ่มากนะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับเป็นลิ้นชักที่ไม่ได้ลึกมากแต่สังเกตที่ ตัวรางสไลด์หรือว่าตัวรางลิ้นชักนะครับจะเป็นโลหะ ดูแข็งแรงมากเป็นโลหะที่เป็นตัวรางที่ค่อนข้างใหญ่ นะครับมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับขนาดของตัวลิ้นชัก เพราะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องของความแข็งแรง ดูแข็งแรงมาก ตัวลิ้นชักจะเหมือนกันทั้งสองชั้นก็คือจะเป็นช่องเก็บของเก้าช่องแบบนี้ ช่องเก็บของเก้าช่องเราสามารถที่จะปรับแต่งได้เล็กน้อยนะครับ ตัวแผ่นกั้นสองแผ่นนะครับของแต่ละชั้นสามารถถอดออกได้แบบนี้ ถ้าถอดออกหนึ่งแผ่นนะครับ ช่องเก็บของก็จะเป็นลักษณะ สามช่องเล็กและสามช่องใหญ่นะครับสองส่วนแบบนี้แต่ถ้าเราถอดแผ่นกั้นออกทั้งสองแผ่นเลย ก็จะได้ช่องเก็บของที่เป็น ช่องยาวๆสามช่องแบบนี้ มาดูกล่องเครื่องมือที่เป็นลิ้นชักชั้นเดียวบ้างนะครับ กล่องเครื่องมือที่เป็นลิ้นชักชั้นเดียวตัวนี้นะครับไม่มีคุณสมบัติในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นเหมือนกับตัวลิ้นชักสองชั้น ในเรื่องของระบบล็อกนะครับหรือว่าตัวรางจะเหมือนกัน นะครับ ดึงล็อกเข้าหาตัวแล้วเลื่อนออกมาแบบนี้ กล่องที่เป็นลิ้นชักชั้นเดียวตัวนี้เมื่อเปิดลิ้นชักออกมานะครับเขาจะมี กล่องเก็บของให้อีกชั้นหนึ่งวางอยู่ในลิ้นชักนะครับมีมาให้หกกล่องเป็นกล่องเล็กสี่กล่องและเป็นกล่องใหญ่สองกล่องนะครับตัวกล่องที่เขาให้มาในส่วนของฝากล่องนะครับ สามารถเปิดแบบแยกส่วนได้แบบนี้ ไม่ต้องเปิดออกทั้งชิ้น ดูน่าใช้มากนะครับน่าจะใส่ของได้เยอะอยู่เหมือนกันเห็นกล่องเล็กๆแบบนี้นะครับ ตัวกล่องที่เขาให้มานะครับถ้าใครที่จะใส่ของแล้วใส่ไว้ในลิ้นชักแบบนี้ก็สามารถที่จะจัดเรียงได้ตามความต้องการเลยแต่ส่วนตัวผมนะครับผมมองว่า เราสามารถนำกล่องนะครับที่เขาให้มาเนี่ยเอามาใส่ของแล้ววางไว้ข้างนอกก็ได้ พอเราเอากล่องที่เขาให้มาออกมาวางข้างนอกนะครับออกมาใช้งานข้างนอก เราก็จะได้พื้นที่ลิ้นชักโล่งๆแบบนี้นะครับ ซึ่งดูแล้วมีพื้นที่ที่กว้างอยู่เหมือนกันนะครับน่าจะวางเครื่องมืออย่างพวกสว่านไร้สายหรือว่าไขควงไร้สายนะครับรวมถึงแท่นชาร์จและแบตเตอรี่ได้อีก สองสาม ชุดเลยก็ได้นะครับน่าจะได้อยู่เท่ากับว่าเราได้พื้นที่นะครับได้กล่องเก็บของสองส่วนเลยนะครับ เป็นตัวกล่องที่เขาให้มาหกกล่องและตัวลิ้นชักตัวนี้ นี่ก็เป็นกล่องเครื่องมือในชุด TSTAK ทั้งสี่รุ่นนะครับที่ผมเอามารีวิวให้ดูกันในวันนี้หลังจากนี้ถ้ามีโอกาสได้ใช้กล่องเครื่องมือรุ่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกล่องเครื่องมือในชุด TSTAK หรือว่า Tough System ก็ตามจะมารีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ